ในการทำงานทุกคนย่อมมีปัญหาทั้งนั้น แต่จะมีทางเลือกไหนไหมนะที่จะช่วยแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ เคยไหมที่คุณรู้สึกว่า <sighs> เมื่อไหร่นะจะเลิกแก้นิสัยผัดวันประกันพรุ่งได้สักที ทำยังไงถึงจะดีที่สุดเมื่อมีปากเสียงกันในที่ประชุม หรือถ้าเริ่มรู้สึกไม่อยากไปบริษัทจะต้องทำยังไงบ้าง หรือว่าอยากให้คุณภาพงานดีจะต้องทำยังไง สิ่งเหล่านี้มนุษย์ทำงานทุกคนต้องเผชิญไม่มากก็น้อยแหละ แต่ว่าจะแก้ไขปัญหายังไง บางคนก็อาจยึดประสบการณ์ในอดีตบ้าง จากคำแนะนำจากคนอื่นบ้าง แต่ใช่ว่าจะถูกต้องเสมอไป วิธีตัดสินใจของคนที่ทำงานไม่เคยพลาด จะยกสถานการณ์ยอดนิยมมาเป็นแบบทดสอบสนุกๆจำนวน สามสิบหก ข้อ โดยมีตัวเลือกทั้งหมด สาม แบบ พร้อมเฉลยกับคำอธิบายอ้างอิง ตามหลักจิตวิทยาชื่อดังทั่วโลก ไม่มีข้อไหนที่เป็นข้อที่ถูก หรือข้อไหนเป็นข้อที่ผิด เพียงแต่ว่าคำตอบนั้นๆ เหมาะสมที่สุดในสถานการณ์ต่างๆ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถเลือกและก็รู้ใจตัวเองได้มากขึ้น ซึ่งมีผลต่อการยอมรับตัวเอง และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้อีกหลายเท่าเชียวละ